ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาทำ top สิบจุดดีดนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรโกงโคตรเกรียนนะครับเนาะก็คือเป็น combo ดีดนั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าดีดยังไงนะครับเนาะให้โกงนะครับก็คือในเกมมันจะมีเครื่องดีดนะครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าในเกมนะครับเนาะมันมีเครื่องดีดอยู่แล้วนะครับแต่ละเครื่องดีดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราดีดให้มันเป็นนะครับเนาะก็คือไม่ต่ำกว่าสิบ kill แน่นอนต่อเกมนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับก็คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราไม่นะครับเนาะก็คือแบบว่าใช้ทักษะออกมาเล่นนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่รอดแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะพวก rank แดงพวก rank แกนนะครับก็ลงมา rank ต่ำๆนะครับเนาะเราก็จะได้เจอบ่อยนะครับและพวกฝีมือนะครับที่แบบว่าโหดๆนะครับเนาะเขาก็จะลงมาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าช่วงนี้นะครับเนาะถ้าเรานะครับก็คือแบบว่าไม่ใช้ทักษะทั้งหมดที่มีนะครับเนาะก็คือจะไต่ rank ยากมากๆนะครับและจะทำให้เราไม่สนุกเลยนะครับแต่ถ้าเราดักเป็นนะครับเนาะหรือก็เดินเกมเป็นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราจะนะครับก็คือแบบว่าสนุกกับมันนะครับเนาะและเราจะได้ kill เยอะมากๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับการที่เราได้ kill เยอะนะครับเนาะก็คือเมื่อเราได้ kill เยอะนะครับเนาะเราจะสามารถนะครับเนาะได้แต้มของ rank เยอะขึ้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้นะครับว่า top สิบวันนี้นะครับจะมีจุดดีดไหนบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนละกันนะครับเนาะว่าแต่ละจุดทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่ามีสิบจุดเลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเรามาเริ่มจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับจุดที่หนึ่งนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจุดที่หนึ่งนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดนี้เลยนะครับทุกคนก็ให้เรามาจุดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้ดีดไปตรงนี้นะครับเนาะสังเกตปลายตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นี่ครับเนาะก็คือแบบว่าสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูดีกว่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็แบบว่าสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเราก็ให้ดีดไปได้เลยนะครับเนาะเมื่อเราดีดมาแล้วนะครับเนาะเราจะได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับทุกคนพี่จะแนะนำนะครับเนาะให้ดีดมาสองคนนะครับเวลาเราเจอศัตรูหรือว่าเรา down นะครับมันสามารถซุบกันได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะสำหรับจุดแรกนะครับเนาะก็สามารถดักศัตรูได้แล้วก็ได้ kill นะครับแล้วเราอยู่บนนะครับเราดึงหัวง่ายมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดที่สองนะครับเนาะสำหรับจุดที่สองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะสำหรับจุดที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหอดูดาวนะครับทุกคนก็ให้เราดีดประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ให้เล็งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็เล็งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ให้กดดีดไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดักศัตรูได้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัวแน่นอนนะครับเนาะก็คือศัตรูไม่ทันสังเกตแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าได้เปรียบโคตรๆเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและต่อมาก็เป็นทางด้านของจุดที่สามนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะสำหรับจุดที่สามนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ให้เราวิ่งมาได้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถไปดักหอดูดาวได้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนที่อยู่หอดูดาวนะครับเนาะเกียมตุยได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะให้เล็งประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเล็งแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถดีดมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่าดักได้เลยนะครับเนาะก็ดักประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ดักแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดที่สี่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดที่สี่นะครับเนาะก็เป็นหอดูดาวเหมือนเดิมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับจุดที่สี่นะครับเนาะก็ให้เราวิ่งมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะหันมาประมาณนี้นะครับทุกคนเมื่อกี้เป็นป้ายตัวนั้นนะครับเนาะแต่ต่อมานะครับก็เป็นป้ายตัวนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนเมื่อเราดีดมานะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะมาอยู่นี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถดักศัตรูได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดดักนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราต้องมีทักษะนิดนึงนะครับในการไต่แรงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิบจุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นจุดที่ห้านะครับสำหรับจุดที่ห้านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับเนาะก็ให้เราดีดประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็สังเกตได้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดดีดนะครับเนาะนี่เลยนะครับมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดดีดไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้าเราดีดมานะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดักศัตรูได้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ได้หลายทางด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเกรียนเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เรามาดีดจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะจุดนี้นะครับก็คือให้เราเล็งไปตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เล็งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เล็งไปได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนเมื่อดีดมาแล้วนะครับเนาะเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็สามารถมาดักหอดูดาวได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามาดักประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าโคตรจะเกรียนเลยนะครับเนาะได้ kill แน่นอนนะครับเนาะไม่ต่ำกว่าห้าหรือสิบ kill แน่นอนนะครับต่อเกมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเรารู้จักจุดดักนะครับเนาะก็จะแบบว่าขึ้น rank ได้โคตรเร็วเลยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีการ re-rank ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดที่เจ็ดนะครับสำหรับจุดที่เจ็ดก็เป็นใจกลางนะครับเนาะหรือว่าจุดกลางสะพานนะครับทุกคนก็ให้เราหันหน้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็คือให้ดีดมาตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็จะเข้ามาอยู่จุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าเผลอตกไปนะครับเนาะถ้าตกไปออกไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ถือว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือเผลอตกไปนะครับเนาะมันออกไม่ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถลงได้ขึ้นได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็จุดที่แปดนะครับทุกคนสำหรับจุดที่แปดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดที่แปดนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะก็คือแบบว่าดีดมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะดีดมาประมาณนี้ได้เลยนะครับให้เล็งแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดีดมาได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดักศัตรูได้แบบชิวๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดที่แปดนะครับแล้วก็จุดที่เก้านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดที่เก้าก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดที่เก้านะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดที่เก้านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราใช้เครื่องดีดนะครับเนาะดีดมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือแบบว่ามาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถดักศัตรูได้นะครับที่กำลังหนีออกมาจากหอดูดาวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็สุดจะเกรียนเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนและสามารถลงได้แบบไม่เสียเลือดด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดสุดท้ายนะครับเนาะสำหรับจุดสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นจุดที่สิบนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดที่สิบนะครับเนาะก็ให้เราดีตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดที่สิบนะครับเนาะก็ให้เล็งตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เล็งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดดีดไปได้เลยนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราจะมาอยู่จุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดนี้นะครับก็คือโคตรเกรียนเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับจุดดีแต่ละจุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสิบจุดดีดนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดดีดนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับน้องก็เป็นแบบว่าหลายๆจุดดีนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้นะครับเนาะพี่คิดว่าหลายๆคนยังไม่รู้แน่นอนนะครับก็ถือว่าฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับสิบจุดดีนะครับทุกคนเอาไว้ดักศัตรูนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับพี่แต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย